ให้ดู กองที่หนึ่ง สีฟ้าค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สองสีแดง กองที่สามสีเขียว น่ารักมาก มา เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ ทำ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นคนที่สามดาบ เป็นคนที่คุณมีปัญหาอยู่ แต่ต้องบอกว่าคุณจะรับเขาเข้ามาในชีวิตหรือไม่ มันแล้วแต่คุณนะคะ ว่าสามดาบขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าคนคนนี้คือยังไม่หมดวาระกรรมนะคะ แล้วบอกว่ายังไม่หมดวาระกรรม เขาเป็นใคร เขาเป็นคนใจ คูลๆอ่ะ เป็นคนแบบโกรธก็ไม่พูด เลือกคูลไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เลือกนิ่งๆไว้ก่อน เรียกว่าแบบอีโก้สูงมากนะคะ High Priestess เนี่ยต้องบอกว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเนาะ เป็นคู่ทางไหนล่ะ เป็นจิตวิญญาณได้ไหม ก็มีส่วนนะคะ พิธีนี้ก็เป็นพิธีที่พูดถึงนะคะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคู่กันมาหลายภพหลายชาติละนะคะ การดูดวงโปรดใช้วิจารณญาณด้วย แล้วการทำนายดวงแบบ Pick A Card เป็นแบบ general reading มันอาจจะมีที่ตรงหรือไม่ตรงกับคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครมีความเชื่อในเรื่องของ spirit เนาะ มีความเชื่อในเรื่องของแบบจิตวิญญาณอ่ะ ก็ต้องบอกว่าการมาพบเจอกันเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเจอใคร หรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ย นั่นคือคุณมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณมีวิบาก โทษทีค่ะ คุณมีโชคชะตาร่วมกัน ถ้าคุณทำดีนะคะ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเรื่องดีๆ อย่างเช่นความรักเนี่ย ไพ่กลุ่มที่หนึ่งอ่ะ ใครเลือกกลุ่มที่หนึ่งบ้างนะ คุณได้3ดาบขึ้นอ่ะ พลังงานของคนที่คุณเหนื่อย toxic relationship อ่ะ ยังไม่จบนะ ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ 3 เดือนนับจากนี้นะคะ เป็นประเภทแบบ toxic relationship เป็นคนที่คุณคบหา อาจจะเป็นคนคุยนะคะ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ ดีไม่กี่วัน สมมติมี10วัน ดี3วัน ทะเลาะไปแล้ว7วันนะคะ นี่เรามาดูกันว่าทำไมมันยังไม่ขาดสักที ทำไมยังไม่ขาดสักที เฮ้ย คนคนนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้อีกหนึ่งสำรับเป็นทาโร่ค่ะเหมือนกัน ไพ่นี้พูดถึงในเรื่องของการ เนี่ย ปวดหัว ยังไม่หลุดพ้น เราไม่สามารถฝืนโชคชะตาได้นะคะ ถ้าถามว่า เมื่อไหร่จะหลุด คือการทำนายไพ่ทาโร่ค่ะ จะเป็นการทำนาย3เดือน ดังนั้นใน3เดือนนี้มันยังไม่หลุดไง เข้าใจปะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะรู้ว่า เอ้ย คนคนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเป็นอะไรกับคุณนะคะ เป็นจริงๆแล้วแบบ คนคนนี้เป็นอะไรกับคุณแนะนำนะคะ ตอนนี้มันมีโปรในเรื่องของ past life relationship นะคะ เป็นเหมือนกับ เอาวันเดือนปีเกิดของคุณมา calculator นะคะ เป็น หาค่าบางอย่างว่า ในอดีตชาติคุณกับเขาเป็นอะไรกัน ทำไมแบบในปัจจุบันมันถึงขาดกันยากจังเลย แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะศาสตร์การทำนายดวงแบบไหนทุกอย่างจะต้องอยู่ที่ความเชื่อมั่นศรัทธา และโปรดใช้เป็นแนวทางเท่านั้น โอเคไหม เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่นะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์ค่าความเข้ากันได้ของคุณและเขาคนนั้นนะคะ เพียงแค่แบบ คุณต้องการอยากจะรู้อดีตชาตินะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อ แล้วใครอีกคะที่ กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วแบบ ไพ่ อยากบอกอะไร ไพ่นี้เป็นไพ่ของ เป็นไพ่พลัง มุ่งมั่น passion คือแปลกนะ คู่นี้เหมือนแบบ คู่กรรมที่จะกลายเป็นคู่แท้ไงไม่รู้ บางคนเรียกว่า Twin Flame Energy ได้ไหม ได้ ได้ ทำไมจะไม่ได้ ได้แน่นอนนะคะ ขออนุญาตปิดไว้ คือภาพนี้มันเป็นในเรื่องของ เนี่ย เราปิดไว้ก่อนนะ คือภาพนี้ค่ะ เป็นในเรื่องของ passion ที่ยังไม่หมด ไอ้ตอนอยู่ไม่เห็นค่าเนาะ แต่พอไปแล้วเห็นค่าคุณซะงั้นเลย ดังนั้น ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เมื่อไหร่ อันเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูพื้นดวงกันระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะตอนนี้ก็เปิดรับอ่านอยู่ <laughs> อุ้ย ใครเลือกกองแรกจ้ะ แต่ถ้าคุณบอกว่า อุ้ยครูอาย มีแต่คนเก่าเลยไม่เอาได้ไหม อู้ ได้นะคะ ได้ แล้วแต่คุณเลยนะคะ แล้วแต่คุณเลย เพราะว่าการทำนายดวงนะคะ ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมแล้วก็รับฟัง อ่ะ เดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งสำรับกันดีกว่า เราใช้เป็นสำรับล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องแบบโมเดิร์นมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เขาเป็นใครคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เพราะวันนี้เราใช้2สำรับในการมา clarify กันเลยนะคะ อู้ทำไมแบบเพราะว่าเราต้องเอาเบาะมาลองในการวางไพ่นะคะ โอเค Emperor คนนี้อาจจะเป็นคนที่ เกิดเดือน เขาเรียกว่า เดือน 5 6 5เดือนพฤษภาเดือนมิถุนากรกฎาได้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แนวเผด็จการ แต่ก็อย่างว่าแหละเขาเป็นคนเก่ง ก็ต้องเข้าใจก็ต้องยอมรับในส่วนที่ว่าเออนางเก่งนะ ถ้าคุณกำลังดีลกับคนที่เขาเก่ง อาจจะประสบผลสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย เออ หรือคุณอาจจะดีลกับคนที่อายุมากกว่าแต่เขาเก่งอ่ะ เออเขามีแบบ ตำแหน่งอะไรที่มันแบบ น่าเชื่อถือ หรือเก่งในสายงานของเขา แน่นอน อีโก้ของเขาอะมันมาใช้ในความรักด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจ ในสภาวะ นิสัย emotion ของเขาคบยากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมองว่าคนลักษณะแบบนี้แหละที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณใน 3 เดือนนะคะ 1 เหรียญ กลุ่มนี้เนี่ย การกลับมาครั้งนี้คุณจะได้ของขวัญ แล้วก็ 3 ดาบขึ้นใบแรกจำได้ปะ ดังนั้นถามว่าเขาจะกลับมาง้อไหมง้ออยู่แล้ว 3 เดือนนี้ <laughs> ถือของขวัญมาให้คุณด้วยเนี่ย คิงเหรียญเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะไอ้คนที่เข้ามาเนี่ย พลังคนเก่า100% แต่ถามว่า ถ้าไม่เอาได้ไหม อยู่ที่เจตนาของเรา จิตของคุณอิสระไม่มีใครบังคับได้นะคะ แต่ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่คุณก็รักเหมือนกัน นะคะ แล้วก็รอคอย ให้เขามาง้อ ก็ดีใจด้วย นะคะ เพราะว่าระยะเวลานับแต่นี้ นะคะ justice คือไพ่ของความยุติธรรม ความจริงปรากฏ justice คือความจริงความยุติธรรม ความใช่ คือคู่ของคุณอะ toxic นะ แต่มันจะเป็นคู่กรรมที่จะกลายเป็นคู่แท้ อย่าไปซีเรียสไป โอเคไหม คือ justice ออกมาบอกว่ามันใช่ แล้วการที่คุณมาเจอคลิปนี้ในวันนี้เนี่ย ในวันที่แบบ คุณอาจจะทำอะไรไม่รู้ อยู่ๆคลิปนี้ดีดกระเด้งขึ้นมา มันเป็นสัญญาณจากเขา มันเป็นสัญญาณจักรวาล นะคะ ที่ต้องการอยากจะส่งตรงถึงคุณ นะคะ ว้าว Six of Cups การกลับมาคืนดีของคนรักเก่า แล้วฉันจะตื่นเต้นทำไมก่อน เอาเป็นว่า โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ถามว่าอ่านคอมเมนต์ไหมอ่านนะ แล้วก็อินนะ แล้วก็เราก็บอกตลอดเลยนะว่า general reading มันอาจจะตรงหรือไม่ตรง อย่าไปอะไรเยอะ <laughs> ถ้าคุณอยากจะ recheck เอามาโซโล่เป็นแบบส่วนตัวได้ <laughs> นะจ๊ะ โอเคค่ะ พลังงานของ 66 6688 นะคะ เอาใหม่นะ เป็นพลังงานของ 6688 ถ้าใครนะคะ ทีมรอคอยแฟนเก่า แล้วก็อยากที่จะให้แฟนเก่ากลับมาง้อครูอายบอกเลย 20 ชั่วโมงนับจากนี้ 20 ชั่วโมงนับจากนี้ คุณจะได้รับ message จากเขาคนนั้น หรือ 16 ชั่วโมงนับจากนี้นะคะ แล้วก็ไม่เกิน 6 สัปดาห์ ไม่เกิน 8 สัปดาห์ยังไง คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ก็มีโอกาสคืนดีกันสูงมาก ใครที่มีความ believe ใครที่มีความเชื่อมั่น น้อมรับพลังงานนี้ได้เลยด้วย 6688 ตอนนี้ครูอายเปิดรับการทำนายดวงไฟล์ PDF นะคะ มีในเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็ในเรื่องของ100มิติจุกๆไปเลย ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าต้องการอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันตั้งจิตอธิษฐานใครนะคะที่กำลัง ใครกันนะที่กำลัง ทำไมต้องสั่นด้วยกล้อง โอเค ได้ละใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาหาเพื่อนๆกลุ่มที่2ใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาหาเพื่อนๆกลุ่มที่2โอเคค่ะ ได้ละ พลังธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังคนวันพฤหัส พลังของคนที่มีเลข1เกิดวันที่1เกิดวันที่11เกิดวันที่21เกิดเดือนมกราเกิดเดือนพฤศจิกายน เมษสิงห์ธนูนะคะพลังของคนที่ธาตุไฟนี่เด่นเมษสิงห์ธนูแล้วก็เกิดเดือนมีนาคมได้นะคะ คนนี้อาจจะเกิดเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็เป็นเมถุนตุลกุมได้นะคะธาตุลมธาตุไฟเด่นเนาะทีนี้เดี๋ยวขอ clarify 3 ใบนี้เลยนะคะ clarify 3 ใบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใบที่1ที่คุณได้ คนนี้เป็นคนตลกเนาะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเป็นคนแบบ เป็นคนตลกอะแล้วชอบแกล้งนะคะ ประมาณว่าปากไม่ตรงกับใจ คนโสดก็มีโอกาสได้เจอเขาคนนี้เป็น new love ผ่านทางการงานนะคะ เป็นคนอายุมากกว่าคุณ อาจจะมีอายุมากกว่า 5-10 ปีขึ้นไป 5 ปี 10 ปี 15 ปีได้หมด ถ้าเขาแบบอายุมากกว่าคุณเนี่ย คนคนนี้มีโอกาสหย่าร้างสูง หมายถึงว่าเขาโสดนะ แต่เขาอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แต่แน่นอน พลังงานแบบนี้คือพลังงานของการเกื้อกูลนะคะ คุณจะได้เจอคู่มาเกื้อกูลคุณ เกื้อกูลหมายถึงอะไร การช่วยเหลือ การ support นะคะ นะ ใครที่ชอบคนแก่ก็นะ แต่ถ้าเป็นไปได้ไหมจะ vice versa ได้ อาจจะได้เด็กกว่า 5 ปี 10 ปี 15 ปี ได้หมดนะคะ มีใครบางคนแอบมองแอบส่องคุณอยู่ ใครกันนะ นะคะ เมษสิงห์ธนู นะคะ เมษสิงห์ธนู โอ้ ดังนั้นการติ้งมาเป็นสัญญาณเตือนว่า yes yes นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ช่วงนี้แบบ คนนี้เขามาส่องเราหรือเปล่า ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คนนี้มาส่องคุณ 100% นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีในลักษณะของเกิดเดือนมีนาคม เกิดเมษสิงห์ธนู เกิดวันที่ 3 เกิดวันที่ 13 เกิดวันที่ 23 เกิด 30 31 อะไรแบบนี้ได้นะคะ เนี่ย กลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะมาส่อง แล้วก็เป็นประเภทแบบชอบแกล้ง ให้คุณสับสนงงงวย รักหรือไม่รักไม่รู้แต่แกล้งคุณก่อน ไพ่แปดดาบมันหมายถึงการชอบแกล้ง มันหมายถึงการชอบแบบ mind game นะคะ หรือว่าทำให้คุณคิดว่าเขาแบบคิดยังไงกันนะ ช่วงที่มาคุยกับคุณแรกๆก็จีบคุณตามตื้อคุณสุดยอดเลย หลังๆมานี้ก็คือแบบทำตัวแปลกไป คุณกลับกลายเป็นฝ่ายไล่ล่าเขา คุณกลับกลายเป็นฝ่ายแบบคิดถึงเขา ซึ่งบุคคลนี้จะเข้ามา แต่แน่นอนหนึ่งถ้วยขึ้นคุณมองเห็นเป็น new love คุณอาจจะเจอคนที่ตลกตลก เข้ามาแบบ จากชีวิตฉันไม่ได้มีความสับสน แต่พอมาเจอคนนี้ความสับสนเข้ามา มาเติมเต็ม รักต่างวัยชัดเจนมาก แล้วต่างวัยในที่นี้คือต่างจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ต่างแค่น้อยๆอ่ะ ต่างจริงอ่ะ มันเป็นในลักษณะของความรักที่มาพร้อมกับความเมตตาปราณี มันมาพร้อมกับความรักที่ the right time นะคะ หรือว่าถูกเวลานั่นเอง เป็นคนใกล้ตัวได้หรือเปล่า หนึ่งถ้วยมันหมายถึงการมีเมตตาจิตต่อกันมานานแล้ว ดังนั้นถามว่าหนึ่งถ้วยได้หรือเปล่าก็ตอบว่าใช่ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่กำลังอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่อยากจะเข้ามา มาอะไร มาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับคุณ อยู่ๆอ่ะบอกรักคุณนะคะ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร หนึ่งถ้วยคือคนที่คุณรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณแบบไม่มั่นใจว่า เขาคิดยังไง การทำนายดวงของเราเป็นแบบ general reading พอเห็นหลายคอมเมนต์มากเลย คืออินนะ อะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่า general reading อันไหนตรงเก็บไว้ อันไหนไม่ตรงทิ้งไว้ตรงนี้ <laughs> ไม่ได้ว่าเด้อ โอเค Three of Cups นะคะ เป็นเพื่อนของคุณได้ เราบอกแล้วว่า New Love ของคุณ หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ อยู่ในแวดวงของคุณ นะคะ เออ เป็นเพื่อน เป็นคนที่พบเจอในโซเชียล หรือว่าแม้กระทั่งแอป dating ก็ได้นะคะ ใครที่แบบว่าต้องดูด้วยแอป dating อะแต่ถ้าคุณกำลังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่ พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคง มีศักยภาพมากขึ้นได้นะคะ New Love ค่ะ เออ ใครเลือกกองสองยินดีด้วย <laughs> ไม่ใช่พลังงานเก่า พลังงานใหม่ แต่มันอยู่ที่เจตจำนงเจตจิต free will จิตของคุณว่าคุณแบบ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใหม่หรือเก่าถูกไหม แต่พอมันเลือกกองที่สองอะ มันไม่ใช่พลังงานเก่าไง มันคือ new นะจ๊ะ แล้วเลข3เลข3เลข1อะเลขจะเนอร์ทำไม เลข3เลข1ออกเยอะมาก Angel Number ของคุณ3131แน่นอน ชัวร์ป้าบนะคะ แล้วก็ใครที่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันตรงนะ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าแบบมันใช่ดวงของคุณหรือเปล่านะคะ คุณแนะนำว่ามา recheck กันดีกว่า ตอนนี้ come back กลับมารับคิวดูดวงแล้วนะคะ มีบริการในเรื่องของจิตวิญญาณ ความเข้ากันได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของร้อยมิติความสัมพันธ์เป็นไฟล์ PDF ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์จองคิวกันได้ เพิ่มเติมอีกหนึ่งสำรับให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราเพิ่มเติม อีกหนึ่งสำรับให้ นี่เราใช้ Rider Waite เพิ่มเติม เราใช้ Rider Waite เพิ่มเติมให้คุณ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเพิ่มเติมให้เพื่อนๆหน่อย วันนี้เราจะใช้ Tarot card สองสำรับเลยนะคะ โอเคค่ะ ว้าว ได้ Emperor ได้ Emperor นี่หมายถึงอะไรรู้ปะ รักต่างวัย เป็นรักที่มั่นคง มัน the right time จริงๆ มาถูกวาระ มาถูกเวลา New Love ของคุณมีความมั่นคงของคุณสูงมาก เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อ มีการช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกันและ The Sun ก็ขึ้นจบแล้ว นะคะ อ่าฮะ คือมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะคะ ซึ่งการพบเจอ New Love ในตอนนี้ คุณทั้งคู่เคยเจอกัน มาก่อนแล้ว เมื่อเจอกันคุณจะมีความรู้สึกว่าแบบจำกันได้ Twin Flame Energy ได้เหมือนกันเด้อเออมีโอกาสนะ เออแต่ถ้าใครแบบเชื่อในเรื่องของ Twin Flame Energy อะตอนนี้ครูไอก็เปิดในการ recheck อยู่ยังไงก็นะสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามนัดคิวกันได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นดวงของคุณเอง เพราะอันนี้มันคือ general reading แน่นอนมันมีอาจจะตรงหรือไม่ตรงถูกไหมโอ้อันไหนที่ตรงก็คือรับไปอันไหนที่ไม่ตรงก็ทิ้งไว้ตรงนี้ ดังนั้นคนที่จะมาได้เจอคลิปนี้เนี่ยมันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกนะคะ แล้ววันนี้มีความตั้งใจตั้งใจทั้งที่แบบว่าเปิดเทอมแล้วนะ แล้วก็แบบงานยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ย เออแต่คือเอ้าก็ทำพร้อมเวลาเลยเราจะปล่อยคลิปไม่เกิน3 ทุ่มแล้วก็อัดเลยค่ะ นะจ๊ะ ดังนั้น 3131 จะเป็น คำยืนยันคำทำนายกลุ่ม 2 นะ New Love ที่เป็น New Love Twin Flame Energy การมาพบเจอคลิปนี้คลิปนี้มีสัญญาณบางอย่างส่งถึงคุณ นะคะ ก็ยืนยันคำตอบด้วย Angel Number 3131 เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุข ถ้าใครสนใจในการ Personal ส่วนตัวก็ แอดไลน์มาสอบถามกันได้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีกลุ่ม 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกัน ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เร็วนี้ภายไม่เกิน 3 เดือน ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณภายใน 3 เดือนนี้ กลุ่มที่ 3 ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณใน 3 เดือนนี้ อู้ นะคะ10ถ้วย คู่แท้ Soulmate จบแล้ว ไม่อ่านต่อแล้ว <laughs> รับไปค่ะ10 10ค่ะ1010 Angel Number ตลกไหม <laughs> ตลกเนาะ เอ้า นี่ไพ่เยอะมากเลยแม่ อุ้ย โทษทีค่ะ ไพ่เยอะมาก ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนี่ได้แต่งงานชัวร์เลย คนโสดนี่คุณจะได้แฟนนะคะ ส่วนคนไม่โสดนี่ก็ จะมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็จะพัฒนากลายไปเป็นคู่แท้ คือ10ถ้วยมันหมายถึงความแบบ สมดุลการประนีประนอมอะ แล้วเราถามว่าใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณใน3เดือนนี้ ไพ่ใบที่1ก็ออกมาสวยขนาดนี้มันต้องอ่านต่อไหมคะ <laughs> อ่านต่ออ่านต่อ clarify นะ อ่านต่อสิ ไม่อ่านไม่ได้ ก็ครูไอเห็น10ถ้วยเป็นเลขของการสร้างครอบครัวเป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ไหมที่แบบว่ากลุ่มนี้นะคะ คนที่ <coughs> ขออภัยค่ะ หรือว่าไม่ค่อยดีอะไรเป็นไปได้ไหมคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณน่ะ คุณอาจจะโสดมาแบบ นานมาก แล้วอยู่ๆคือจักรวาล ก็ประทาน คู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือ Twin Flame Energy หรือเป็นแบบ Soulmate Energy Karma Karmic หรือว่ากรรม คู่กรรมแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นคู่แท้คู่กรรมแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นคู่บุญได้หมด ความรักถ้าพูดด้วยแฟกต์เลยนะมันไม่มีสุขตลอดเวลาหรอกค่ะมันคือทุกข์ซะส่วนใหญ่ ดังนั้นเขาจะไม่มีคำพูดนี้หรอกว่าความรักคือความทุกข์มันเรื่องจริง นะคะ โปรโมชั่นหวานอยู่แล้วค่ะพอผ่านโปรโมชั่นมาโอ้โหมันจะมี feeling แบบ ทุกคนเคยมีความรักหมดอะใช่ไหมเข้าใจสิ่งที่ครูไอสื่อใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามา find out หาคำตอบเพิ่มเติม clarify เพิ่มเติมนะคะ High Priestess เป็นคนมีเสน่ห์เวอร์เลยราศีมีนนะคะ ราศีธาตุน้ำนะคะ เด่นในเรื่องของลัคนาราศี มีนลัคนาราศีกุมลัคนาราศี มกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ผู้ที่มีเลข2อยู่ใน วันอะไรอะ วันเกิดเช่นวันที่เกิดวันที่2เกิด12เกิด22เกิด22หรือแม้กระทั่ง คนที่ เป็นในลักษณะคนที่เข้ามาหาคุณนะเป็นในลักษณะของคนที่มีเสน่ห์มาก เขาอาจจะไม่ใช่แบบ คนหน้าตาดีมากแต่ทุกท่วงท่าทุกการทำทุกการพูดมันดูมีเสน่ห์ไปหมดและเป็นคนที่เงียบ เป็นคนมี sex appeal ในตัวเองสูงมาก คนที่จะเข้ามาหาคุณนะ เป็นคนวันเสาร์ได้ วันพุธได้วันศุกร์ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยกวายเห็นในเรื่องของ ความ settle down ในเรื่องอาชีพคือมีอาชีพที่มั่นคง คนที่จะเข้ามาหาคุณนะเป็นคนที่มีอาชีพที่มั่นคงอาจจะสร้างตัวตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วก็มีเงินหนาด้วยนะพร้อมที่จะมา support ดูแลคุณคนคนนี้นะ คนที่คุณจะได้เจอเนี่ยเขาเจ็บมาเยอะในเรื่องของความรัก รัก ช้าๆการที่จะเจอเขาเนี่ย เวลาเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเจ็บปวดตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงว่ารักคุณหรอก ชอบพูดหรือว่าชอบทำอะไรให้คุณแบบสับสน เป็นไปได้ไหมว่าคุณอาจจะเจออยู่แล้วเป็นไปได้ เพราะว่าบทสรุปของคุณมันคือ10ถ้วย มันคือการปรองดอง เป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ แล้วอยากจะคืนดีกันจังเลย ได้คนคุย หรือเป็นไปได้ไหมไอ้กลุ่มนี้เนี่ย ที่แฟนจะประพฤติปฏิบัติตัวดีขึ้น หรือถ้าคุณอยากให้เขาแบบขอแต่งงแต่งงาน พูดกันมาหลายปีแล้วไม่ทำ ใน3เดือนนี้ก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ในทางที่ดี ที่เขาจะอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ เริ่มนึกถึงอนาคต อ่ะ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะ เป็นอีกหนึ่งสำรับก็คือ Rider Waite นะคะ เพราะวันนี้ใช้2สำรับในการ clarify ให้กับเพื่อนๆค่ะ มาดูกัน แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ไพ่หล่น แป๊บหนึ่งจ้า เดี๋ยวมา clarify เพิ่มเติม ช่วงนี้แบบสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าโควิดเริ่มมาระบาดแล้ว อันนี้ก็อ่านข่าวก็เอามาบอกเพื่อนๆนะคะ กลุ่ม3 ท่านใดสนใจในการเช็คดวงแบบ personal ส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของความเข้ากันได้ 100 มิติความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็สามารถนัดคิวนะคะ เราจัดส่งเป็นไฟล์ PDF ส่วนการโทรคุยก็ยังดูเหมือนเดิม สนใจดูดวงก็แอดไลน์นัดคิวกันได้นะจ๊ะ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ตอนนี้กลับมารับแล้ว <laughs> หลังจากขายไป 3 เดือน 4 เดือนนะคะ ช่วงนั้นไม่รับเลย น้อยมาก รับน้อยนะคะ โอเค คุณได้ไพ่ซ้ำกันคือ 8 นะคะ 9 ดาบ 9 ดาบกับ 9 ดาบ อันเนี้ย 9 ดาบ แล้วก็ 9 ดาบ ครูไอเห็นนะ คุณได้ 9 ดาบ เอ้ย 10 ดาบ มันจบสิ้นแล้วความทุกข์เด้อ อันนี้ 10 อันนี้ 9 อันนี้ 10 นะ อันนี้ 9 นะ เนี่ย Tarot card ค่ะ แต่คนละภาพเฉยๆ มี model กับ original base original นะคะ ถ้า base original คือ Rider Waite อันนี้จะเป็นแบบว่า Tarot card แนว model หน่อยนะคะ คือต้องบอกงี้ก่อนว่า ครูไอเห็น 9 กับ 10 อะ <laughs> 910 9109 เนี่ยจะเป็นเลข Angel Number ในการ manifest ในการยืนยันคำตอบของคุณนะ 910 9109 เอาอย่างนี้ดีกว่า 9109 4 ตัว 9109 นะเพื่อนๆ 9109 จะเป็นเลขยืนยันคำตอบ กูจะบอกว่า คือคุณเนี่ยได้ไพ่แบบ อันนี้คืออันที่3ที่เปิดเจอ หมายถึงอะไร 9 ดาบ 10 ดาบมันจบลงแล้วค่ะ ความสุขมาแทนที่ และใบเปิดมัน the best นะคะ คือ 10 ถ้วย เรื่องอะไรที่มีปัญหาคลี่คลายเห็นไหม มันจบแล้ว คือคุณมีความสัมพันธ์ที่มัน stronger อะ พอหายไปไหมเอ้ย พอหายไปก็คิดถึงกัน <laughs> พอหายไปก็คิดถึงกัน และความรู้สึกของเขามั่นคงกับคุณมากคนคนนี้ ดังนั้นกลุ่มที่ 3 มันมีความหลากหลาย relationship คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้แน่นอน อาจจะเป็นคู่แท้ทางเรื่องของ จิตวิญญาณ twin flame คนมีคู่ทะเลาะกันยังไงก็ได้ปรับความเข้าใจและกลับมาเป็น family แล้วกลับมาจริงจังมากกว่าเดิม คนคุยนี่มีโอกาส change เป็นแฟนได้นะคะ และคนที่อยู่คุณได้High Priestess คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากอะคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ คุณสามารถสื่อสารกับเขาได้ทาง ความฝันทางจิต แล้วก็กลุ่มนี้อะ ใครที่โสดคุณจะได้เจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณจริงๆนะ อันนี้บอกเลยเพราะ High Priestess ขึ้นสองใบ ไม่ธรรมดานะ ได้ไพ่ซ้ำกันเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดคุณได้ไพ่ซ้ำกัน High Priestess อะ กูขอเปลี่ยนได้ไหมตอนแรกเราจะเอา 9109 กูขอเป็น 2222 ได้ไหม High Priestess เลข2คุณได้ไพ่ซ้ำกันอะเป็นไปไม่ได้ คุณจะได้เจอคู่ของคุณนะ คนโสด คือกลุ่ม3คุณให้เลยคนโสดมีโอกาสที่เจอคู่ นะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เป็น Twin Flame Energy ได้ไหม ได้ Soulmate Energy ไหมได้ Karmic Relationship ไหม ได้ แต่ Karmic ของคุณจะกลายเป็น10ถ้วย มันจะกลายเป็นคู่แท้ในคราวต่อไปไม่ต้องกลัว ขออนุญาต ให้ทุกคน ยืนยัน หมายเลข 2222 ได้เลย การมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์วายอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ <laughs> หนึ่งนะ จริงๆ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดต่อมาดูดวงนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจก็แอดไลน์ 6422396 มาจองคิวได้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า